พูดนั่น
เห็นไหม
นั่นนั่น
เออ
โอ้ยมันต่ำกว่าห้าร้อยเอา
โอ้ย
พูด เอามันสูงเนี่ย
สูงสูงอีหลีเนี่ย
ใส่ใส่
มันบ่ลงเลยมันเมียบอย่างเดียว
เออ
ใส่คาดว่าได้หลายไปไหนครับ ใส่มันกว่าแล้ว
พูดไป
นี่ไหมครับนี่
เอาไม่เบิ่งสีไม่ว่าว่าไม่เบิ่ง
ว่านั่นน่ะอีดีบ่ต่ำกว่าห้าร้อยอีดีก็สูงกว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบบ่ได้ประมาณสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะ
โอ้ยเนี่ยเรา
เห็นแล้วตา
ไฟไปทางจากฐาน แต่ทาง ไอ้แหนมนะครับแล้วก็ตากองมาขึ้นมาข้างบนเด้ออาจจะมาพี่เพราะว่าควันมันไปทุน ควันมันไปหาถั่วอีกแล้วนะครับ เป็นบั้งไฟที่แต่ง โตใช้เวลาพอประมาณเนื่องจากจตุปัจจัยเยอะนะครับ ห้าสิบกำปั้น บางนี่บอกบอกเราว่าห้าสิบกำปั้น
เอามาก่อน ไป
ครับ
จังจังโต๊ะหน่อยข้าวเลย พอมันเหลืองก่อนไปเลยงามเลย ตุ้มสุดเลย
เได้ครับมาวันบ่ครับ ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ติดตามตลอดเลย
ครับผม
ครับทุกทุกลูกเรียบร้อย แต่ทางทางเช็คความละเอียด ถอยหลังลง งานที่เรา
จับอย่างนี้ครับเมฆหลายหัว
ครับมาเด็ดหลักฐาน
อ๋อฟอร์ดหอมแดงนะครับ
ลงตาตาทำกันได้หลาย ไปเมือง น้องฟอร์ดหอมแดงโจ ชุบสาม สองหนึ่งไป
โอ้ยเนียนมากครับพี่น้องลำโตนะครับ
ขามกล้องขามกล้อง
เอามาลุ่นข้อว่างหางนะครับพี่น้องจะเป็นจังไหนนะครับช่วงสุดท้าย แต่ลำโตนั่นถือว่าผ่านนะครับสุดยอดเลยครับ การเดินทางเนียนมากๆนะครับ อ๋อจังหวะท้ายนะครับข้อ ไป ไปดีวะ อ๋อ
ฝนตกบ่
มอเมฆขี้มือขี้มือ
บ่ปอกแป๊ก
ขี้มือขี้มือตก
อืม
รูปลักษณ์แบบนี้บ่น่าจะใช่ปัญหามีปัญหานะครับพี่น้องนี่ บั้งไฟว่างหางได้ดีนะครับ เอา จังหวะสุดท้ายถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ระบบเผาไหม้ได้ดีนะครับล้างเหล้าได้หมดจดนะครับพี่น้องนี่
โอ้ไก่หูหลาย
หัวเป็นโยกบนสีลูกแค่ สมตาสมมือ รอ รอพื้นที่เย็นครับตอนนี้ประคองโต
เอาไฟยัง ร้อยสิบวิผ่านไปนะครับ ไฟยังตีวงแคบๆนะครับ เคลื่อนลงมาเบาๆอยู่นะครับ อ่าพ่อเห็นอยู่ครับพ่อเห็นอยู่ พ่อได้ล่างๆอยู่ครับ นะครับ
อืม
แต่จอมันก็บ่ละเอียดปานใด
ยังติดควันบ่
หัวดำบ่
อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะครับย่านหลุด
อู้คือเบาแฮงเว้ย
ถือว่าดีครับสุดยอดครับน้ำหนักอยู่ระยะซ้ำนี้ถือว่าดีนะครับ
เบาเบาเบาแฮงเบาแฮงเลยเบามากๆเลยล่ะนั่น
เนี่ยครับ บั้งไฟลงขนานอย่างดีเลย
เนาะ
ครับ ตอนนี้น้ำหนักบั้งไฟถือว่าดีนะครับยอดเยี่ยมเลยครับ ระบบช่วงวางเข่าข้อว่างหางก็ถือว่าดีนะครับองศา เยี่ยมเลยครับ โอ้นิ่งเบา
ตาเบาบ่เห็นดอกเนาะ
ตาเป่าบ่เห็นนะครับ นี่พี่น้องครับบั้งไฟ บ่หมุนนะครับตอนนี้จังหวะนี้บ่หมุนนะครับ ร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับ เอานี่พี่น้องเบิ่งกันชัดๆนะครับ บั้งไฟบ่หมุนบ่หมุนเลยนะบ่หมุน จังหวะนี้บั้งไฟบ่หมุนนะครับพี่น้อง แต่ก็ยังคงสภาพดีนะครับอ่า
ควงลำท่าเดียวเลยเนาะ
อ่าเริ่มชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าลงได้ยอดเยี่ยมนะครับทีมงานน้องฟอร์ดหอมแดง โตซ่าเนี่ย แม่นครับ ชื่อเดิมเพิ่นโตซ่าปีที่แล้ว
เห็น นั่น
โตซ่าพาเพลิน
โอ้น่ะบอกพวงนี่นะ
พวงดังงานดังงาน
สองร้อยสี่สิบผ่านไป เบาแห้งครับบั้งไฟยางเบาดี
เบิ่งเบาเบาเป็นเบาเมียพ่อย่างเดียวเลยคุณ
อย่าใกล้ตากล่องปานไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิหลุด
โอเคโอเค
อย่าให้มันหลุดมันสิหลุด
อยู่หม้องใดล่ะตอนนี้
จักแล้วมันก็สิไปเห็น
ใช่
แต่เป้าน่าจะเห็นแล้วได้ครับ
แต่ว่าเบาเบาแห้ง
ขนาดว่าตาเป้าน่าจะเห็นแล้ว
สุดยอดน้ำหนักหางเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ไฟขนาดลงดีเลยครับ
โอ้ยแต่ละคนก็ท่านเห็น
เบาเบา
เอาไฟเริ่มใส่หัวเป็นตัวหมุนแล้วครับ เอา
หอดใส่ลง
นั่นดิเอาลองลองลงใส่เดียว
ตอนนี้เห็นตาเปล่า
จากเห็นแต่ในกล่อง
ลงเลยยอดเยี่ยมครับตอนนี้
เห็นแต่ในกล่องที่คือใส่เด้อ หันอยู่ซื่อ
ก็น่าจะมีปัญหานะครับขันลงมาได้ระดับนี้แล้ว
มีปัญหาได้กับกัน
ครับผม แต่บั้งไฟก็ใส่หัวเป็นตัวแล่นแล้วครับ ตีเป็นวงกว้างๆ
กล้องเห็นอยู่ครับ กล้องเห็นบ่
ใส่กล้องกล้อง
เพราะว่าเลื่อยสี่ร้อยว่ะ
เลย
มันจะได้ห้าร้อยเนี่ย
บ่แล้วซองเห็น
เห็นครับเห็นเห็น
บ่พี่เรากล้องพี่เพิ่นพี่ดอก
พี่บั้งไฟอยู่
ในบ้านมันยังเห็น
กล้องตัวนี้ก็ต่ำอยู่เด้
ยังไง
โอ้นั่นดินั่นนั่นนั่น
นี่นี่ไฟ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แหละ
นี่นี่ เห็นแล้วเบาแห้ง เบา
เห็นดอกไกลๆเพิ่นจี้เบิ่ง
พูดน่ะ
เห็นไหม
นั่น
เออ
โอ้ยบ่ต่ำกว่าห้าร้อยเอา
เบาแห้ง
พูด เอา
สูงสูงอีหลีเนี่ย
มันบ่ลงอีหลีมันเมียบอย่างเดียว
เออ
เอาเลย
พูดไป
นี่ไหมครับนี่นี่
หลายแห้ง
เอาไม่เบิ่งสิไม่ว่าว่าไม่เบิ่งครับว่าหันต้องมาหาร้อย
ว่านั่นน่ะ
อีหลีบ่ต่ำกว่าห้าร้อยอีหลีก็ถือว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบบ่ได้ประมาณสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะ
โอ้ยเนี่ยเราเอาเอา
เห็นแล้วตาเป้าก็เห็นแล้ว
ใส่คาดมาได้หลายปานไหนครับ ใส่มันกว่าแล้ว
คาดว่าได้ห้าร้อย
ว่าได้ห้าร้อย
บ่ดอก
เบาแห้ง
คนไทยคนไทยไปลงยูทูบเลยเนี่ยมัน
อุ้ยสมราคาเพิ่น
สุดเลยสุด
สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยประมาณ
สี่ร้อยผ่านไปแล้วครับพี่น้อง
บ้านเลขสี่สิบห้าสิบนี่ละ
สภาพโค้งเส้นโค้งว่านะครับ
นี่หอดสี่หอดไปใหม่แล้ว
หัวสี่ร้อยซ้ำบัง สี่ร้อย
นี่ครับพี่น้อง
สีกันเลยสูสีกับ
แต่ว่ามันตกไกลแฮง
สมเพิ่นว่าเป็นพระเอกในสนามมื้อนี้นะครับ
ช่องกลางแล้ว
ปลายไม้
สี่ร้อยยี่สิบผ่านไป
สามสิบ
ครับ
อ้าวปันพูด
ไปแบ่งง่วงเขา
นะ ปันพูดปันพูด สี่ร้อยสามสิบคะแนนนะครับ
ช่องไหนเนาะครับ
น้องฟอร์ด
บ่าววันฟันหลอ
แมนครับ ครับผมแชร์น้ำเด้อครับกดแชร์น้ำให้น้ำเนี่ย ครับ ขอบคุณมากครับ